Hurry up.
เร็วๆหน่อย
Let's go.
ไปกันเถอะ
Take it.
เอาไป
Stop it.
หยุดนะ
Right now.
เดี๋ยวนี้
Slow down.
ช้าๆหน่อย
Tell me.
บอกฉันสิ
This way.
ทางนี้
It's free.
มันฟรี
Don't cry.
อย่าร้องไห้
It's mine.
ของฉันเอง
Try it.
ลองดู
Believe me.
เชื่อฉันสิ
So easy.
ง่ายมาก
Not yet.
ยังเลย
No problem.
ไม่มีปัญหา
Keep it.
เก็บไว้เถอะ
It matters.
มันสำคัญมาก
Good luck.
โชคดี
Call me.
โทรมานะ
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ